สวัสดีค่ะนิสิตในส่วนของ บทเรียนถัดมาเนาะที่อาจารย์จะทำการ บรรยายนะคะก็คือบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่3เนาะก็คือหัวข้อที่ 3.1 นะหน่วยการเรียนรู้ที่ 3.1 เนี่ยพูดถึงเรื่องของตัวแปรนะคะการคัดเลือกตัวแปรกรอบแนวคิดและก็สมมติฐานสำหรับการวิจัยนะคะแล้วก็สถิติเบื้องต้นสำหรับการวิจัยเนาะซึ่งในส่วนของสถิติเบื้องต้นสำหรับการวิจัยเนี่ยมันก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ที่ 3.2 ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ต่อยอดอีกรอบหนึ่งค่ะคราวนี้เรามารู้เรื่องของตัวแปรการคัดเลือกตัวแปรแล้วกรอบแนวคิดแล้วก็สมมติฐานสำหรับการวิจัยซะก่อนค่ะ คราวนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่3เนี่ยค่ะก็แบ่งออกเป็น3หัวข้อตามที่อาจารย์แจ้งเมื่อสักครู่นี้เนาะคราวนี้เรามาดูนะ ในส่วนของนะตัวแปรแล้วการคัดเลือกตัวแปรเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือว่าการวิจัยเนี่ยนะเขาเน้นย้ำเลยนะว่าการวิจัยจะต้องมีคุณค่าเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยคราวนี้ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยในความหมายนี้หมายถึงอะไรนะคะตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยเนี่ยนะมันก็หมายถึงนะ ประเด็นหรือว่าเรื่องราวนะมิติหัวข้อใดๆที่เราจะทำที่เราสนใจแล้วเราจะเอามาทำการศึกษานะโดยการศึกษานั้นอาจจะเป็นการแก้ปัญหานะ สักเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือแม้กระทั่งเป็นการพัฒนาเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะคะคราวนี้การคิดค้นหรือว่าการหาตัวแปรใหม่ๆเนี่ยจะต้องใช้ความสามารถที่สูงมากนะแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์กับตัวแปรตามก็ได้นะคราวนี้ตัวแปรมันมีอยู่หลากหลายประเภทโดยปกติเนี่ยที่นิสิตเรียนมาในรายวิชานะการวิเคราะห์เชิงปริมาณทางธุรกิจในวิชาสถิติธุรกิจพวกนี้ค่ะมันก็จะมีตัวแปรต้นกับตัวแปรตามซึ่งโดยปกติเนี่ยตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระก็คือตัวแปรหลักที่เราจะต้องศึกษาส่วนแปรตามก็คือผลที่จะตามมาจากตัวแปรอิสระหรือว่าตัวแปรต้นนั่นเองค่ะคราวนี้สิ่งที่จะช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านวิชาการนะคือในบทที่2เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมนะไปแล้วนะคะหรือว่างานวิจัยที่พ้นในที่มีการศึกษามาแล้วในอดีตนะคะ อันนี้สิ่งที่จะช่วยลดนะคะในเรื่องของความเสี่ยงทางวิชาการได้มากๆเนี่ยก็คือเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมนะ การที่เราจะต้องไปศึกษาในเรื่องของความรู้และก็ทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหรือสาขาวิชาที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยค่ะคราวนี้มันมีประเด็นคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่บอกว่าตัวแปรเนี่ยที่สำคัญเนี่ยนะ มันมีความสำคัญอะไรบ้างคราวนี้เวลาที่เราจะมานั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยตัวแปรที่เราจะใช้ในการศึกษาในงานวิจัยเนี่ยนะมันมีความสำคัญยังไงเราต้องวิเคราะห์ร่วมกับอะไรนะคะคราวนี้เรามานั่งดูที่ว่าการที่เราจะเลือกตัวแปรหนึ่งตัวแปรเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ที่ได้จากการทบทวนวรรณกรรมนะจะเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยงานวิจัยเนี่ยที่เรากำลังทำการศึกษาอยู่เนี่ยนะคะจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะทั้งตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรตามหรือว่าตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามนะมันก็จะเกิดนะการบริหารความเสี่ยงนะในการทำการศึกษาวิจัยนะว่าเฮ้ยถ้าในกรณีที่เราศึกษาตัวแปรต้นไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีผลตัวแปรตามเลยเนี่ยนะมันจะเป็นการวิจัยที่ผิดพลาดไหม นะอันนี้มันก็คงจะไม่ใช่ในมิตินั้นทั้งหมดบางทีตัวแปรต้นมันอาจจะไม่ส่งผลตัวแปรตามเลยก็ได้มันไม่มีใครตอบได้ในเรื่องนี้เพราะว่างานวิจัยโดยการที่เราต้องศึกษานะในมิติใดมิติหนึ่งเนี่ยผลของการศึกษาเราไม่สามารถที่จะทราบได้ล่วงหน้าเราเพียงแต่คาดคะเนได้ในความหมายของการคาดคะเนก็คือการตั้งสมมติฐานนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามานั่งดูที่ว่าไอ้ตัวแปรที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันคืออะไรค่ะ ตัวแปรในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า variable เนาะ ก็คือคุณลักษณะ หรือว่าสภาวะการต่างๆเนี่ยที่แบ่งออกเป็นพวกหรือแบ่งออกเป็นระดับมันจะมีอยู่ทั้งหมดหลายค่านะคะ คราวนี้ในงานวิจัยทั่วไปเนี่ยค่ะเราก็จะมักศึกษาตัวแปรเนี่ยนะโดยแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะของตัวแปรนะตัวหนึ่งเนี่ยเพียงค่าเดียวนะ ในหนึ่งค่าเราก็สามารถตอบได้แค่ สิ่งเดียวค่ะจะไม่มีหลายระดับหรือว่าไม่มีหลายค่ายกตัวอย่างเช่นตัวแปรที่มีคุณลักษณะที่จัดเป็นพวกมันคืออะไรบ้างก็จะมีวิธีการสอนมีเพศเพศหญิงเพศชายเพศทางเลือกค่ะอาชีพค่ะ เชื้อชาติศาสนาพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรในเชิงคุณลักษณะเวลาที่เราทำการศึกษาไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ตอนส่วนที่1ค่ะไม่ใช่ส่วนที่เป็นตอนที่1ของแบบสอบถามก็คือนะข้อมูลส่วนบุคคลค่ะคราวนี้ตัวแปรที่มีคุณลักษณะจัดเป็นระดับมีอะไรบ้างก็จะมีวัยเด็กนะ วัยกลางคนวัยสูงอายุค่ะระดับสติปัญญา เลเวลเท่าไหร่นะคะ IQ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะความพร้อมนะพร้อมมากพร้อมน้อยหรือว่าพร้อมที่สุด พร้อมอะไรก็เป็นไปตามระดับของเขาอันนี้คือระดับดังนั้นเวลาที่เป็นพวกก็จัดแค่เป็นพวกว่าเอ้ยเข้ากรุ๊ปกันถ้าเป็นระดับก็จะมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะนี่เวลาที่เราคิดคราวนี้ตัวแปรบางตัวเนี่ยมีหลายๆค่าในงานวิจัยนะคะผู้วิจัยเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของการจัดออกแบบระดับด้วยค่ะอย่างประสบการณ์การทำงานเนี่ยนะมันอาจจะเป็นตัวแปรที่เป็นจัดเป็นพวกก็ได้จัดเป็นระดับก็ได้เพราะประสบการณ์ทำงานมันมีตัวเลขนะ10 ปีถึง15 ปี5 ปีถึง10 ปีแล้วก็จัดเป็นพวกก็คือโอเคเพื่อที่อยู่ในช่วงของ period ช่วงต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงสุดท้ายของการทำงานค่ะ คราวนี้อายุก็เหมือนกันนะ อายุก็จะเป็นพวกก็ได้แล้วก็จะเป็นระดับก็ได้ถ้าเป็นระดับก็อายุตั้งแต่5ถึง10 ปี10ถึง15 ปีอะไรพวกนี้ค่ะ15ถึง25 ปีค่ะแต่ถ้าจะเป็นพวกก็คือคนที่มีอายุเนี่ยซึ่งเป็นวัยเยาว์ค่ะวัยรุ่นวัยกลางคนเห็นไหมมันก็จะมีวิธีการจัดแบ่งส่วนรายได้ก็เหมือนกัน สำหรับคนที่มีระดับรายได้ที่เวลาที่เราจะจัดเป็น ในลักษณะของระดับนะเป็นการจัดตัวแปรที่มีคุณลักษณะเป็นอันดับเนาะแบบหนึ่งถ้าเราจะจัดรายได้แล้วเป็นตัวแปรในลักษณะเป็นระดับเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้ตั้งแต่ 10,000 ถึง 15,000 นะถึง 15,000 บาท 15,001 จนถึง 20,000 อะไรพวกนี้ค่ะอันนี้คือลักษณะของระดับจำไว้เลยว่าถ้าเป็นระดับมันก็จะมีตัวเลขในการกำกับแต่ถ้าเป็นจัดเป็นพวกรายได้อาจจะเป็นคนที่มีรายได้ระดับ ปานกลางมีรายได้น้อยแล้วก็มีรายได้สูงนะหรือว่าคนที่มีรายได้สูงมากอะไรพวกนี้ค่ะนี่คือวิธีการในการจัดนะพวกกับจัดระดับมันจะแตกต่างกัน เป็นพวกจะไม่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าถ้าเป็นระดับก็จะมีตัวเลขเห็นไหม ดังนั้นคำว่าตัวแปรก็คือคุณลักษณะหรือสภาวะการที่เราทำการศึกษาค่ะคราวนี้ ปัญหาที่สำคัญในการวิจัยค่ะก็คือการที่จะทำให้งานวิจัยมีคุณค่าในเชิงวิชาการหรือว่าเชิงปฏิบัติการเนี่ยเขาบอกว่าผู้วิจัยเนี่ยควรที่จะพยายามคัดเลือกตัวแปรที่มีความหมายเชิงนโยบาย โดยเฉพาะคนที่ทำงานวิจัยในเชิงประยุกต์ทางสังคมศาสตร์คราวนี้ตัวแปรเชิงนโยบายมันเป็นยังไงนะหลายๆคนก็เริ่มตั้งข้อคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยอาจารย์แล้วเขาว่าตัวแปรเชิงนโยบายเนี่ยเป็นยังไงตัวแปรเชิงนโยบายเนี่ยจะต้องเป็นการบ่งชี้ถึงการพัฒนาค่ะแล้วก็เป็นการบ่งชี้ถึงมิตินะในการแก้ไขปัญหานี่คือตัวแปรในเชิงนโยบายค่ะแล้วให้เกิดการควบคุมกำกับติดตามนะของการทำงานในอนาคตได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะอันเนี้ยถ้าเป็นตัวแปรเพศอายุระดับอาชีพรายได้เฉลี่ยนะการศึกษาพวกนี้อันเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นตัวแปรในเชิงนโยบายอันเนี้ยเขาเป็นเรียกว่าตัวแปรในเชิงคุณลักษณะเพราะว่าเป็นลักษณะของบุคคลที่ใช้ในการตอบคำถามซึ่งทุกงานวิจัยต้องมีเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ คราวนี้เวลาที่เรามานั่งดูประเภทของตัวแปรเนาะตัวแปรเนี่ยค่ะ แบ่งออกเป็นหลายนะจำพวกหลายประเภทเนาะคราวนี้ตัวแปรในงานวิจัยเนี่ยจำแนกได้หลายวิธีนะคะแต่คราวนี้ในบริบทของเราเนี่ยเราจะจำแนกเฉพาะตัวแปรที่เอามาใช้ในการวิจัยในเบื้องต้นอาจารย์จะพูดเฉพาะงานวิจัยในเบื้องต้นค่ะก็เป็นประเด็นที่1นะคะก็จำแนกนะตามประโยชน์ของการใช้งานนะอันนี้คือประเภทของตัวแปรอันที่1นะตามการวิจัยเบื้องต้นก่อนค่ะก็คือการจำแนกตัวแปรตามประโยชน์ค่ะตัวแปรตามประโยชน์เนี่ยมันก็จะจำแนกนะแยกย่อยออกมาเป็นตัวแปรมาตรฐาน นี้ตัวแปรมาตรฐานคืออะไรก็คือ เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยเนี่ยจะต้องมีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณลักษณะของบุคคลบุคคลนั้นก็ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะมีสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงประชากรของผู้ที่ให้ข้อมูลเป็นยังไงนะถ้างานวิจัยที่เป็นระดับจุลภาคพวกระดับบุคคลระดับครัวเรือนพวกสำรวจสำมะโนประชากรอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องมีคุณสมบัติของบุคคลเข้าไปด้วยซึ่งคุณสมบัติของบุคคลเนี่ยเวลาที่เป็นตัวแปรมาตรฐานพูดง่ายๆแหละนิสิตทุกงานวิจัยจะต้องมีตัวแปรมาตรฐานเสมอ ค่ะ เพศอายุสถานภาพอาชีพหลักอาชีพรองรายได้ระดับการศึกษาแล้วเขตที่อยู่อาศัยอันนี้มันคือตัวแปรที่เราต้องเก็บข้อมูลอยู่แล้วเพราะต้องทราบว่าคนที่มาตอบคำถามก็คือใครเขามีสภาพเป็นอย่างไรนะข้อมูลมันบ่งชี้ไหมนะคะถึง เหตุและผลในการที่เขาตอบคำถามในลักษณะแบบนั้นให้เราค่ะคราวนี้ ถัดมาก็คือตัวแปรมาตรฐานเนี่ยอาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ต้องมีในทุกงานวิจัยนะ อย่างน้อยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยคนที่เข้ามาอ่านงานของเราคนที่เข้ามาอ่านเล่มของเราเขาจะได้ทราบว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาตอบคำถามคือใครเก็บข้อมูลมาจากใครเขามีคุณสมบัติโดยส่วนมากเป็นอะไรนะคะคราวนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ควรที่จะจัดเก็บนะข้อมูลที่เป็นข้อมูลในเชิงคุณลักษณะของ ข้อมูลที่เป็นตัวแปรมาตรฐานเนี่ยทั้งหมดนะคะคราวนี้ในส่วนของตัวแปรเชิงนโยบายอาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะมาขยายความให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่าตัวแปรเชิงนโยบายเนี่ยเขาจะบอกถึงมาตรการแนวทางที่นำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชากรแนวทางที่นำมาใช้ในการพัฒนา นะแก้ไขปัญหาพวกนี้นะคะอันนี้คือตัวแปรในเชิงนโยบายนะเวลาที่เราทำการศึกษาแล้วมันได้ข้อค้นพบข้อค้นพบนั้นจะเอามาทำการวิเคราะห์นะตีค่าแล้วก็เอามาสู่การปฏิบัติการนี่คือตัวแปรเชิงนโยบายค่ะ คราวนี้ตัดภาพมาเนาะประเภทที่2นะอันนี้ประเภทที่1เนี่ยตามประโยชน์ที่ใช้งานนะ อันที่1นะคะตามประโยชน์ที่ใช้งานตามประโยชน์ที่ใช้งานก็จะแบ่งเป็นตัวแปรมาตรฐานกับตัวแปรเชิงนโยบายเห็นไหมคราวนี้ถ้าจำแนกนะในส่วนของตามการพิจารณาบทบาทของตัวแปรค่ะการพิจารณาบทบาทของตัวแปรซึ่งเราใช้อยู่ณปัจจุบันนี้แหละนะคะ ในทุกสาขาวิชานั้นนะส่วนมากก็จะเป็นการ เป็นตัวแปรตามตัวแปรอิสระตัวแปรควบคุมค่ะจะแบ่งเพิ่ม2ตัว3ตัวนี้ค่ะ บางงานวิจัยเนาะถ้าเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นะเขาก็จะมีตัวแปรแทรกตัวแปรกดตัวแปรบิดเบือนตัวแปรภายนอกตัวแปรมาก่อนตัวแปรองค์ประกอบพวกนี้นะคะ ไอ้ตัวแปรข้างนอกเนี่ยอันนี้คือตัวแปรทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหมดค่ะคราวนี้ในบริบทของเราที่เราทำการเรียนในส่วนของ บริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวในส่วนของการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวทั้งหมดเราก็ใช้บริบทตัวนี้ค่ะก็จะมีตัวแปรอิสระนะซึ่งเขาใช้คำว่า independent variable นะตัวแปรอิสระเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่ไม่ขึ้นกับตัวแปรอื่นๆแล้วก็เป็นตัวแปรที่เราจะต้องทำการศึกษา และเป็นชื่อต้นนะของงานวิจัยเสมอด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญซึ่งตัวแปรอิสระจะต้องมี เหตุมีผลและก็ต้องมีอิทธิพลกับตัวแปรอื่นๆด้วยค่ะ อันนี้ตัวแปรตามเราจะคราวนี้คำถามเขาถามว่าอาจารย์แล้วจะทราบได้ไงว่าตัวแปรอิสระเนี่ยมันมีอิทธิพลกับตัวแปรอื่นค่ะประเด็นสำคัญก็คือว่ามันจะต้องมีการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องในบทที่2ที่อาจารย์อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ คราวนี้ในส่วนของตัวแปรตามเนาะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า dependent variable นะคะ dependent variable ก็คือตัวแปรผลหรือตัวแปรที่ขึ้นอยู่กับตัวแปรอิสระนะก็จะมีงานวิจัยนะมีนักวิจัยหรือว่ามีผลการวิจัยที่บ่งชี้ว่าตัวแปรอิสระในตัวแปรนั้นเนี่ยมันจะมีผลกับตัวแปรตามนะพูดง่ายๆคือตัวแปรตามเนี่ยนะมันจะล้อนมาจากตัวแปรต้นก็คือตัวแปรอิสระอีกทีหนึ่งนะคะคราวนี้ ตัวแปรเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับประเภทและความเข้มข้นของตัวแปรด้วยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะว่า มันเป็นตัวแปรอิสระมันเป็นตัวแปรตามนะในลักษณะแบบไหนอะไรยังไงค่ะ แบบหนึ่ง เอาง่ายๆแล้วกัน เอางานเดิมนี่แหละค่ะ แป๊บหนึ่ง ดูกรอบแนวคิดเวลาที่เราจะบอกว่าอะไรคือตัวแปร อิสระอะไรคือตัวแปรตามค่ะตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นเนี้ยก็คือสิ่งที่เขาศึกษาเนาะเห็นไหมของชื่อเรื่องนี้นะคะก็ยังมากลับมา ที่ชื่อเรื่องของความพึงพอใจของผู้ใช้บริการห้องฝึกปฏิบัติการพัฒนาทักษะการประกอบอาหารและบริการ นะและเครื่องดื่มภาควิชาอุตสาหกรรมบริการมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครอยู่เช่นเดิมนะคะคราวนี้เวลาที่เรามาดูเนี่ยนี่คือหัวใจหลักนะ เราศึกษาเรื่องของความพึงพอใจค่ะก็คือตัวแปรต้นและความพึงพอใจมันก็จะส่งผลต่อตัวแปรตามก็คือระดับของความพึงพอใจเห็นไหม ซึ่งความพึงพอใจเนี่ยตามแนวคิดและทฤษฎีของ HACCP กับ ISO 9002 มันก็จะมีองค์ประกอบแยกย่อยทั้งหมด 7 ส่วนในส่วนของห้องปฏิบัติการ ความพึงพอใจจริง แต่ว่าเป็นความพึงพอใจที่ประเมินเฉพาะของห้องปฏิบัติการเท่านั้นเองนะคะก็มีทั้งหมด 7 ด้านเห็นไหมนี่คือตัวแปรต้นตัวแปรอิสระค่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของมิติอื่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ในตัวอย่างอื่นเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษากลยุทธ์ค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเชิงคุณภาพเนาะ ดังนั้นเวลาที่เป็นรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่ตรงนี้นะอาจารย์ก็ให้ เคแล้วกันให้เคก็คือให้เครดิต ให้มันมีตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม2ตัวนี้นะคะบ่งชี้ให้เห็นชัดเจนว่าอันนี้คือตัวแปรต้นนะอันนี้คือตัวแปรตาม ค่ะ นี่ มันก็จะล้อซึ่งกันและกันบางงานวิจัยยกตัวอย่างเช่นการศึกษานะ กลยุทธ์การตลาดบริการที่มีผลต่อนะการเลือกใช้นะบริการร้าน Coffee Cafe ตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรต้นก็คือกลยุทธ์นะการตลาดบริการตัวแปรตามคืออะไรก็คือการเลือกใช้บริการซึ่งการเลือกใช้บริการเนี่ยนะถ้าตามบริบทของแนวคิดทฤษฎีก็คือการตัดสินใจนะก็จะมีองค์ประกอบแบบนี้ก็ตัวแปรต้นส่งผลถึงตัวแปรตามและหลายคนว่าอาจารย์แล้วทำไมเราถึงจะทราบแบบนี้ได้ยังไงมันมีงานวิจัยที่เขาทำการศึกษามาก่อนแล้วนะคะว่ามันมีผลจริงนะมันมี ข้อบ่งชี้จริงเนาะเราก็ดึงนะคะ บริบทนั้นนะมาใช้นะคือพูดง่ายๆเราต้องทำการทบทวนวรรณกรรมซะก่อนเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยตัวแปรเนี้ยมันส่งผลต่อตัวแปรนี้ไหมค่ะยกตัวอย่างเช่นความพึงพอใจส่งผลต่อคุณภาพการบริการใช่ไหมอันนี้ก็ใช่ 100% เพราะมันมีผลในการบ่งชี้พาราสุรมานก็แจ้งไว้เลยแล้วนะคะว่ามีผลต่อการบ่งชี้แน่นอนอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ตัดภาพมาหาเรา คราวนี้นะพอมาถึงตัวแปรอิสระค่ะบอกไปแล้วนะ พอขึ้นชื่อตามตัวอย่างเมื่อสักครู่แล้วก็ตัวแปรตามก็จะส่งผลตามมานะคะ คราวนี้ตัวแปรสอดแทรกหรือว่าตัวแปรแทรกซ้อนคืออะไรก็คือตัวแปรที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลองส่วนมากก็จะเป็นในห้องแลบค่ะมันมี ในช่วงของการทดลองเนาะมันก็จะมีความเหนื่อยล้าความวิตกกังวลของนักวิจัยมีแรงจูงใจสูงหรือต่ำในการมีการรับรู้มีความต้องการในความรู้สึกของนักวิจัยที่ มันเข้ามาแทรกซ้อนนะในการทำงานวิจัยเนี่ยนะมันก็ทำให้รูปแบบของการวิจัยทำให้แรงกระตุ้นของการวิจัยมันบิดเบือนไปนะคะซึ่งถามว่าเวลาที่ทำงานจริงๆเนี่ยมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหมมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนมันต้องมีตัวแปรสอดแทรกมีตัวแปรแทรกซ้อนเข้ามาเป็นระยะระยะซึ่งอาจารย์ก็ประสบนะปัญหาเหล่านี้อยู่ตลอดยิ่งในช่วงของโควิด -19 ซึ่ง บางจังหวัดคือช่วงโควิด -19 แรกๆนะของปี 63 ค่ะ มันเป็นช่วงที่ล็อกมากนะทุกอย่างก็จะตกตื่นตะลึงเพราะมันเป็นช่วงแรกๆที่มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนาะ พอมันเกิดเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะอาจารย์ซึ่งเป็นนักวิจัยนี่ก็ประสบปัญหาแบบหนักๆเหมือนกันนะเราไม่สามารถขยับได้เลยใน 3 เดือนแรกค่ะโดยที่ period ของการทำงานเรามีทั้งหมดแค่ 12 เดือนนะพอ 12 เดือน 3 เดือนแรกเราขยับตัวไม่ได้เลยเราก็ใช้วิธีการโอเค literature review รอนะแล้วก็วางระบบบริหารความเสี่ยง 1 2 3 4 รอนะคะเกิดความวิตกกังวลแล้วเฮ้ยมันจะทำทันไหมนะแรงจูงใจก็เริ่มดาวลงแล้วว่าโอ้โหเดี๋ยวสักหน่อยก็ล็อกจังหวัดนี้ก็ล็อกดาวน์นะเดินทางไม่ได้นะคะ ปิดจังหวัดอย่างงู้นอย่างนี้นะคะมันวุ่นวายไปหมดเนาะดังนั้นเรื่องของตัวแปรสอดแทรกหรือตัวแปรแทรกซ้อนเนี่ยมันมีแน่นอนค่ะคราวนี้ในส่วนของตัวแปรเกินหรือว่าตัวแปรภายนอกก็คือตัวแปรที่เราไม่ได้ทำการศึกษาหรอก ซึ่งตัวแปรนั้นน่ะมัน uncontrollable นะคะ uncontrollable คืออะไรก็คือมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ มันมีอิทธิพลกระทบมาถึงตัวแปรตามมันทำให้ความเที่ยงหรือความตรงของข้อมูลที่ได้มาซึ่งผลสรุปนะในบทที่4กับบทที่5เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่ะมันก็จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเป็นช่วงๆค่ะ คราวนี้เวลาที่เราจะสร้างกรอบแนวคิดค่ะกรอบแนวคิดเนี่ยเป็นขั้นตอนที่มันต่อเนื่องมาจากการทบทวนวรรณกรรมจำไว้ให้ดีเลยค่ะเมื่อเราทบทวนวรรณกรรมเสร็จปุ๊บที่อาจารย์เปิดให้ดูนะมันจะต้องมีการสร้างกรอบแนวคิดค่ะก็คือ conceptual framework หรือว่ากรอบแนวคิดเชิงทฤษฎีเขาเรียกว่า theoretical framework ขึ้นมาค่ะที่จะนำมาใช้ในงานวิจัยนะหรือว่าการตั้งสมมติฐานซึ่งแยกเป็นส่วนของกรอบแนวคิดที่ผู้วิจัยจะต้องทำการทดสอบนะก็เหมือนกันเนี่ยค่ะพอเราทบทวนวรรณกรรมเสร็จปุ๊บทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราก็จะมาเขียนกรอบแนวคิดก็จะมีตัวแปรต้นกับตัวแปรตามเห็นไหมอาจารย์ขอแค่2กรอบนะคะกรอบตรงกลางเนี่ยไม่ต้องมาใส่เลยก็ได้เนาะก็จะเป็นแค่2กรอบก็คือจบแล้วก็มีค่ะไม่จำเป็นต้องใส่กรอบตรงกลางค่ะก็จะมีตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนี่ก็คือจบแล้วค่ะ มีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยมันจะต่อยอดกันกับบทที่2เห็นไหมนี่คือกรอบแนวคิดซึ่งกรอบแนวคิดเนี่ยอันนี้ก็คือตัวแปรต้นเธอศึกษาเรื่องอะไรก็เขียนตัวแปรต้นไว้ที่ตรงนี้แล้วนะมีนักวิจัยนะหรือว่านักวิชาการท่านใดเขียนว่าเฮ้ยในเรื่องของคุณภาพการบริการประกอบไปด้วยกี่ด้านค่ะ แล้วคุณภาพการบริการส่งผลต่อการกลับมาใช้บริการไหมค่ะอันนี้ตัวแปรตามก็กลายเป็นการกลับมาใช้บริการพวกนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับบริบทที่เราต้องนำเสนอซึ่งการกลับมาใช้บริการเนี่ยนะก็คือการซื้อซ้ำถ้าเป็นเรื่องของผู้บริโภคเธอก็ต้องไปดูทฤษฎีการซื้อซ้ำมาเนาะซึ่งทฤษฎีการซื้อซ้ำเนี่ยมันก็มาจากในส่วนของนะสาขาวิชาการตลาดอีกรอบหนึ่งนะคะว่าทฤษฎีการซื้อซ้ำเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่องค์ประกอบค่ะเราก็มาเขียนเต๊ดๆลงไปแล้วก็อ้างอิงเห็นไหมทุกครั้งจะต้องมีการ ใส่อ้างอิงของแนวคิดคนที่เป็นเจ้าของแนวคิดและทฤษฎีมาลงเสมอนะคะมา ตัดภาพมาเนาะ ถ้าเป็นในเชิงคุณภาพค่ะในเชิงคุณภาพของเขาก็เหมือนกัน ตัวแปรหลักในการวิจัยเห็นไหมก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นตัวแปรหลักในการวิจัยซึ่งอยู่ในเล่มเขาก็จะบอกว่าเอามาจากแนวคิดทฤษฎีของใครค่ะอันนี้คือกรอบของเขานะพอเอามาจากแนวคิดทฤษฎีแล้วก็ต้องเลื่อนกลับไปดูค่ะดังนั้นบทที่2เนี่ยค่ะจะเป็นบทที่สำคัญมากๆเพราะว่า ในกรอบแนวคิดก็จะต้องมีเนื้อหาอยู่ในบทที่2เสมอด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อาจารย์เลื่อนก่อนนะ เห็นไหมขีดความสามารถในการรองรับการท่องเที่ยวค่ะเห็นไหมนี่ ปืดๆค่ะ นี่ นะ เป็นของสถาบันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะก็แบ่งเป็นทั้งหมด5ด้านก็ที่พี่เขาเอานำเสนอให้เธอ ดังนั้นในบทที่2มีอะไรในกรอบแนวคิดก็ต้องมีตามนั้นเห็นไหมทุกอย่างมันจะลิงก์กันค่ะ ตัดภาพมา อันนี้ในส่วนของกรอบแนวคิดนะกรอบแนวคิดนะเชิงปริมาณก็อย่างที่อาจารย์ให้ดูนั่นแหละค่ะกรอบแนวคิดเชิงปริมาณก็เหมือนกับของกลุ่มเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าแบบสอบถามกับแบบสัมภาษณ์เชิงลึกเลยก็ได้ก็เขียนแค่กรอบเนี่ยค่ะยิงมาถึงระดับความพึงพอใจตัวนี้ก็คือจบเลย นะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์วาดรูปให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนั่นแหละค่ะ เวลาที่เราแทรกนะขอแทรกเป็นตารางทั้งหมดนะคะ นี่นะ คือไม่ต้องไปวาดรูปตารางให้มันวุ่นวายเนาะเดี๋ยวจะบอกวิธีการแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นขนาด20เนาะ ฝั่งนี้ก็คือตัวแปรต้นค่ะเวลาที่เราเขียนไว้ตัวนี้นะ อันนี้ตัวแปรต้นค่ะ ตัวแปรอิสระนั่นแหละค่ะ ฝั่งนี้ล่ะนี่ก็คือตัวแปรตามค่ะ เสร็จปะคราวนี้ถ้าเราศึกษาอายุตัวอย่างนะ เอายกตัวอย่างแล้วกันค่ะ การศึกษาชื่อเรื่องก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง ยกตัวอย่างค่ะ นี่คือทำการศึกษาเรื่อง คุณภาพการบริการค่ะนะ การบริการ การท่องเที่ยวค่ะ ที่มีผลต่อนะการนะ เยี่ยมชม อุทยานประวัติศาสตร์ พิมาย นะ จังหวัดนครราชสีมานะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ นี่ตัวอย่างชื่อเรื่องนะเดี๋ยวขยายแป๊บหนึ่งเนาะ พอเขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องแยกให้ออกด้วยว่าอะไรคือตัวแปรต้นอะไรคือตัวแปรตามเขาเขียนแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะอันนี้คือตัวอย่างงานวิจัยเนาะ คุณภาพการบริการนะคะ คุณภาพการบริการการท่องเที่ยวคุณภาพการบริการแบ่งทั้งหมด2ส่วนนะคุณภาพการบริการในการโรงแรมนะอุตสาหกรรมบริการกับคุณภาพการบริการในการท่องเที่ยวนะคะคราวนี้คุณภาพการบริการในการท่องเที่ยวที่มีผลต่อการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครอุทยานประวัติศาสตร์พิมายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยตัวแปรต้นคืออะไรนี่คือตัวแปรต้นค่ะ เราก็คัดลอกตัวนี้นะคะมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวบรรทัดที่2เนาะ นี่คุณภาพการบริการการท่องเที่ยวเห็นไหมคราวนี้ตัวแปรตามคืออะไรตัวแปรตามก็คือการเยี่ยมชม การเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ในความหมายก็คือ การเลือกค่ะ การตัดสินใจนี่แหละค่ะ การตัดสินใจเยี่ยมชม ไหมถ้าในทางของการตลาดเราก็จะเอาไปเอาแนวคิดทฤษฎีของการตลาดมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็จะได้ออกมาแล้วค่ะเวลาที่เราเขียนค่ะถ้าเป็นกรอบแนวคิดในเชิงปริมาณนะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วางก่อนนะ อาจารย์ประสานเซลล์ก่อนนะ อันนี้ตัวอย่างนะ การสร้างกรอบ แนวคิดเชิงปริมาณค่ะ เบื้องต้นค่ะ เห็นไหม พอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะคุณภาพการบริการของเรามีอะไรบ้างล่ะนะเราก็ไปหาซิว่าเป็นแนวคิดทฤษฎีของใครก็1นะ2 3 4อะไรก็ว่าไปค่ะเสร็จแล้วสุดท้ายก็จะต้องมีอ้างอิงเนาะ อ้างอิงค่ะ อ้างอิงในความหมายของอาจารย์ก็คือ นักวิจัยชื่ออะไรค่ะชื่อนักวิจัย นักวิชาการค่ะ เจ้าของทฤษฎีค่ะ เห็นไหมนี่ แล้วก็ตามด้วยปีพศค่ะ ปีพศ slash ปีคศ เนาะนี่คือวิธีการสร้างกรอบแนวคิดค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเมื่อมีตัวแปรต้นก็ต้องมีตัวแปรตามนะซึ่งมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันไปถึงเรื่องของการใช้สถิติเนาะนะเวลาที่เราใส่แบบนี้ค่ะ มันจะบ่งชี้ว่าเธอต้องใช้สถิติอะไรในการทำงานวิจัยด้วยถ้าเธอเขียนกรอบแนวคิดอันนี้ก็เหมือนกันนะคะมีทั้งหมดกี่ด้านอะไรก็ใส่เข้าไปนะ ไม่ใช่นิสิตไปคิดเองนะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีหลักการค่ะแล้วก็มี ในเชิงวิชาการเข้ามาเสมอค่ะคราวนี้เวลาที่เราจะตีกรอบเราก็ตีอยู่แค่นี้ค่ะนิสิต เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูก่อนเนาะ แต่ก็แค่คลุมทึบค่ะแล้วก็เอาเส้นออกเนาะ เห็นไหม ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ก็คลุมทึบเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาเส้นออก แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะตรงกลางค่ะประเด็นคือตรงกลางเนี่ยจะต้องไม่มีเส้นเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใส่เป็นลูกศรเนาะก็เอาตัวนี้ออกมา แป๊บหนึ่ง ใส่ไม่ครบ หายหมดละค่ะเสร็จแล้วเราก็มาแทรกที่ตัวรูปตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ การสร้างกรอบแนวคิดโดยปกติค่ะ เอาแบบธรรมดาสามัญนั่นแหละค่ะ ก็ใส่เส้นเข้าไป เวลาที่ใส่เส้นใส่แค่นี้นะคะเราไม่ต้องการความเวอร์วังไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรนี่คือการสร้างกรอบแนวคิดเชิงปริมาณตัวแปรต้นส่งผลถึงตัวแปรตามเห็นไหมนะของเมื่อสักครู่นี้เป็นการศึกษาระดับความพึงพอใจก็เป็นความพึงพอใจเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการนะอ้างอิงมาจากใครแล้วก็ตัวแปรตามระดับความพึงพอใจอ้างอิงมาจากใครนะคะอันนี้คือวิธีการสร้างนะกรอบแนวคิด ในวิชาระเบียบวิธีวิจัยในธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวนะ ใน ปริญญาตรีอาจารย์ขอแค่นี้ค่ะพอ ค่ะ ในส่วนของปัญหาพิเศษเธอก็ไปขยายด้วยกรอบแนวคิดในเชิงคุณภาพอีกทีนึงค่ะ นี่คือกรอบแนวคิดในเชิงปริมาณนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ คราวนี้ตัดภาพมา เห็นไหม อันนี้ที่เขาใส่เป็นแบบสอบถามกับแบบสัมภาษณ์เชิงลึกจะได้เห็นว่ามันมีกระบวนการอะไรค่ะคราวนี้ถ้าเป็นกรอบแนวคิดในเชิงคุณภาพนะก็เหมือนกับที่อาจารย์อธิบายก่อนหน้านี้ค่ะถ้าเป็นกรอบแนวคิดในเชิงคุณภาพเนี่ยเธอก็ต้องเขียนเป็นขั้นตอนและก็กระบวนการเห็นไหมเริ่มจาก ชื่อเรื่องนะของงานวิจัยก่อนนะคะตามด้วยการศึกษาบริบทต้องอธิบายว่าเธอต้องไปศึกษาบริบทที่ไหนสำรวจพื้นที่เบื้องต้นเท่าไหร่วรรณกรรมที่เราทำการทบทวนวรรณกรรมมีอะไรบ้างก็จะเป็นหัวข้อตามบทที่2ที่เราเขียนไปแล้วก็ต้องมีตัวแปร อิสระ นะหรือว่าตัวแปรต้นที่เราทำการศึกษาใส่ลงไปในนี้ด้วยเห็นไหมนี่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมาขยายความว่าเฮ้ยเนี่ยนี่คือตัวแปรหลักที่ใช้ในการศึกษาในการสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะก็ใส่มาแบบนี้อันนี้คือตัวแปรเชิงคุณภาพนะคะเวลาที่เราเขียนกรอบแนวคิดในเชิงคุณภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เห็นกระบวนการว่าทำอะไรบ้างเนาะ คราวนี้ตัดภาพมาละ คราวนี้ อาจารย์ขยายไปเมื่อสักครู่ละเมื่อเราทำการทบทวนวรรณกรรมเสร็จปุ๊บเราก็จะได้กรอบแนวคิดคราวนี้กรอบแนวคิดเนี่ยภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า conceptual framework จำไว้เลยค่ะจะต้องมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตามก็เหมือนกับภาพเนี่ยค่ะมันต้องสัมพันธ์ตัวแปรอิสระค่ะกับตัวแปรตามเนี่ยต้องสัมพันธ์กันคราวนี้มันมีข้อคำถามอย่างหนึ่งว่าอาจารย์แล้วเราจะทราบได้ยังไงว่ามันสัมพันธ์ไม่สัมพันธ์อาจารย์ก็บอกไปแล้วค่ะเธอต้องทำการทบทวนวรรณกรรมก่อนว่าเฮ้ยมันมีนักวิชาการเนี่ยคิดทฤษฎีไหมหรือว่ามีคนที่ทำงานวิจัยก่อนหน้านี้ไหมที่เขาเขียนว่าตัวแปรอิสระก็คือเรื่องของคุณภาพการบริการมันส่งผลต่อการเยี่ยมชม การมาเยี่ยมชมและการตัดสินใจมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวถ้ามี นะมันก็สามารถเอามาการันตีได้แต่ถ้ามันไม่มีปุ๊บ มันเป็นการแค่คาดเดาแล้วเราก็คาดว่ามันน่าจะเป็นเนี่ยมันอาจจะต้องมันก็จะไม่มีนะการรองรับในเชิงทฤษฎีแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงในการทำงานค่ะนะ ทีนี้ตัดภาพมาเนาะ ความหมายของกรอบแนวคิดค่ะกรอบแนวคิดในการวิจัยทางการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวหมายถึงอะไรก็คือกรอบแนวคิดในเรื่องของสาระเนื้อหาที่เราจะทำการศึกษาค่ะ คราวนี้พอมี2กรอบคำถามก็ถามว่าอาจารย์พอมี2กรอบปุ๊บเราศึกษากรอบอะไรเราศึกษากรอบฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ สีเหลืองก่อนนะเราศึกษากรอบฝั่งนี้นะ เป็นอันดับ เป็นหลักเลยนะคะอันนี้มันเป็นแค่ การศึกษาตัวแปรตามนะตัวแปรตามก็คือผลที่เกิดขึ้นจากตัวแปรต้นค่ะเมื่อเราทำการศึกษาตัวแปรต้นเสร็จปุ๊บก็คือตัวแปรอิสระตัวนี้ค่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันได้ผลอะไรมันก็จะส่งผลต่อตัวแปรตาม เป็นลำดับขั้นตอนของมันเองดังนั้นหัวใจหลักเราศึกษาที่ตัวนี้ค่ะ ศึกษาตัวแปรอิสระจำไว้เลยเนาะ คราวนี้มันมีคำถามหนึ่งที่เขามักจะถามว่าปัญหาเนี่ยที่มันมีการถกเถียงกันว่าการวิจัยจำเป็นต้องมีกรอบแนวคิดไหม ในมิติของอาจารย์ซึ่งเป็นนักวิจัยมาโดยตลอดค่ะอาจารย์ ก็แจ้งนิสิตตรงๆว่าจำเป็นต้องมีกรอบแนวคิดและจำเป็นมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่เป็นเบื้องต้นหรืองานวิจัยระดับชาติก็ตามนะซึ่งอาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของคนที่เป็นงานวิจัยระดับชาตินะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ